ให้ต้องไปกิน
ชิม
แล้วก็ไปกิน
อืมหวาน
คุณเอาแม่สั้นออกฝุ่นก่อน นี่นี่นี่เอาอันนี้ไปเก็บออกฝุ่นละ พี่พี่เอาออกมาพี่แล้ว
เอาเอามีดแหลมมา
มันจะสอดเนาะ
มันสิไปต่อยังได้มันตายพอแห้งโว้ย
เออ เอาแล้วไฟอันสีส้มคือติด
มันมาเส้นเดียว
กวาดออก
บ่ติด เอามีดแหลมมา
บ่เป็นหยังแม่นบ่
เสกแม่เดียวตอน
บ่มันอยู่จั่งซี้นี่บ่เป็นหยังแม่นบ่
ผ่า บ่อ มันเหงาแล้ว มันถึงไฟ
โอ้โห เดือนหาบ่นี่ หรือว่าน้ำผึ้งเดือนหาบ่
เดือน เดือนแปดแล้ว
แปดแล้วบ่
แปดที่เนาะปูเนาะ เดือนนี้
เพิ่งพฤษภาเอง
เดือนเจ็ดเดือนแปดเนาะ
เออเดือนเจ็ดละ เดือนหกผ่านไปละ นี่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 
โอ้โห
ต้นนี้ออกก่อน
นี่หัวเสือมันนี่ตอน
เสียวดี
เออเออต้นอะไรหัว
ใหญ่ๆ
เสียวดี
เสือมัน
เอาถุงมือมาใส่
หื
เฮ้ยหวานแฮะ
เสียวเสียวเสียวแม่มันยังไต่ดุกดิกดุกดิกอยู่เลย
ล้างน้ำล้าง
นี่ไม่กับฮักไม่ก็ถึง เอาวิธีไม่แต่วิธีของใครกับเรื่องอะไร อยากไปละ
เอ้ยน้ำหวานมันเฮ็ดเด้อ
ฮะ เต็ม แม่มันหลายมันบ่ได้
มันสิตายบ่อันซุ่มในคู่น่ะ
ตายบ่ยัง มันฝืดไฟ
อู้
กกได้น่ะ
อยู่อันนี้สะพาน
หัวน้ำผึ้งใหญ่มาก
เต็มดีบ่
โอ้ยมิด กลัวเลย
ฮะ
เอาได้บ่ได้โอ้ยบ่กำผาดออกก่อน
ฮะ
เออ
เออกำผาดออก
เที่ยวเลยกำผัดเอาผัดเอาเออ
มันโอบแห้ง
บ่แต่ตอนดอกคันมันเหนียวปานนี้
มันยังเราติดปีกมันอยู่ล่ะ
มันบ่ได้
มันโอบเด้หมดหมอโอบกับเบิดบาดนี้ ป้าเขาเอาคู่บ่ได้เขาเอาบ่ได้ข้างใต้เลย
หวานบ่
แล่นแล่นแต่ทีไปหอดสะพานแล้วอีแม่น้ำกลนมันแล่นเลย
ก็เห็นบ่ได้มาก็หาเอาออกโทษนะ
เออ
เอ้ยน้ำหวานมันเลยนี่เอาเป็นคนตัดมันเหียเสียดายจนว่า
มันบ่ได้ใส่หมดมันชุดถูก มักแต่มัน
บ้านเฮาบ่มีผึ้งดินบ่เหรอ
มีแต่มันบ่ค่อยเห็น
เขาเบิ่งในโทรทัศน์เด็กก็หาก็สี่ก็สาม
มันมียากค่ะ
บ่ถูกถูกหมีนั่นถูกไรยุ่งอ่ะ
ยากค่ะบ่ได้ใส่
หัวน้ำผึ้ง
บ่ถูกไรยุ่ง สุดไรโยมัน เด็กหลับก็หาเว้ยก็หาก็สี่ก็สาม สุดไรโยมันกระแทงไอ้ไม่ไม่โอ้ยตกตามบอก เออ เป็นยากบ่ เป็นยาก ลูกคอ สูงบ่ สูงเติบอยู่ ฮะ สูงเติบอยู่ ไปเผาบ่ บ่ฮอดดอก ลูกคอมันลำลาม
โอ้ <laughs>
มันเจอกินอะไรได้แล้วบ่บ่ไก่บ่ แล้วจะ
หัวมันบินไง ไปแล้ว
แต่มันสูนะว่าโอ้สิได้หลายแง่ทั้งหัว
เออ โอกาสอยู่ไกลอู้ตัวแม่ร้ายแฮะ
นี่ข่อยบ่ห้องเออข่อยห้องเออนี่มาบ่ทันเลย ไหนเขาไปมันนำคนนี่เต็มหัวเลยแทน มันหยุดโค่นหยุดบ่ได้เขานำคือเขา เอากระสอบวี่วี่วี่ เอาสอบทุบหัว เป็นตรงนี้เนี่ย
อันนี้รังตัวอ่อนมันเป็นบ่
มันเปียก
ในโคน รังรังน้ำผึ้งมันค่ะอันนี้รังตัวอ่อนมัน ตัวแก่ตัวอ่อนอยู่ด้วยกันหมดเลย เสร็จแล้วโอ้เต็มถาดเลย โอ้บินด้วย
เดี๋ยวตัวไหนเกี่ยวครับ ตัวนี้น้ำปูนี่กันย่างหลายทั้งลำบาน เห็นอาหลังไอ้
ก็ เนี่ยของกวาดแม่มตกลงมาเป็นปุ่มว่ะอยู่พี่เว้ย เขาไปมันก็ใส่เลยทีแบบ
โอ้ย
จากแล้วมันก็บิน ออกโต้ไปก็ได้
นี่น้ำหวานมันนะคะน้ำหวาน
โตมัน ฝักบ่ได้
มันเอาไปอีกนิดหน่อยเออสถานนึง
ไอ้อีกถาดนึงเหรอ
มันก็ไม่ได้ หล่นแล้วแบ่งกันบ่ได้
เอา
เอานี่มันใส่หยัง
ใส่ถาด
อ่าไง
เก็บไปเก็บใส่เก็บใส่เลย
เคลียร์เคลียร์ออกก่อนเถอะ
เก็บใส่เลย อันนี้มันก็เก็บใส่นี่
แม่เบิ่งตัวใดมันหน่อยมันใหญ่เฮา ตัวใดมีหนำบ่มีหนำเด้อ
นี่มัน
เออเก็บออกไว้ก่อน เอา
อะไรตอนน้ำหัวมันสิใสๆใหญ่ๆตอนใหญ่ๆตาราง
เออ เออเท่านั้นละ เออเท่านั้นละ
ใหญ่กว่าหมู่
เออเท่านั้นละตัดเครื่องได้บ่
พอข่อยตัดที่หลังหมู่เลย
ตัดยาวนะ
ข่อยเห็นว่าข่อยหายออกจากโคข่อยเสียดายมันสิให้ข่อยตัดโยนลงว่าซั่น
ตัดทางยาวได้บ่
ใส่คูลงนี่สิดีกว่าเขาเลยวาจั่งซี้
ถุงที่มันนำเจอที่แรกเลยของ
ก็คุขึ้นไป
ปัดบ่ปัดใส่ถุงนะที่แรก
ให้เอาสีโต
น้ำหัวมันนะ
อืมโอ้มวน
เพื่อใส่น้ำหัวมัน
แต่จะคุมันยังใส่ยาก
ไอ้ครูมันยังใจอย่างมันตรงต้องตรงเอาเรื่อยๆเรื่อยๆ ซื้อมาให้
ว้าว
บาทได้ พูดนึงว่าปาดปั๊บใส่ครูขึ้นมา
เท่านั้นละเท่านั้นละน้ำหัว
มันต้องคอยซอยออกซอยออกมันเพียงมันเพียงกาว่ามันลงโคลงโคให้นอกก็ยับโคไปเรื่อยยับโคไปเรื่อย
ไป เนี่ยไปตรงไหนเด้อ
แสบห้างปะนั่น
หวานหอมอร่อยโอ้โห
โอ้ยหวานหอมดีกับรสฟัน
ตัวเป็นกอบเป็นกำ
นี่ตอนหนึ่ง นี่
หืม
รีบนำหัวมัน นี่หัว
โอ้บ่มีบ่
มี
หืมบ่มี
เพียงยังข่อยปู
อืม
ต้องมีอะไรกว่านั้นแน่นะหัวมัน
มีสองตอนตอนหนึ่ง
อืม
ตกขี้ดิน นี่นี่
เบิ่งเบิ่งบ้านนี้เอามาเติมตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันสิหลาย
นี่ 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 นี่เพียง นั่นละตอนน้ำบาน
เออเออเอามาเติมตัวนี้นะ
เออ
หาเบิ่งมีบ่
ยังไปหอนมันดอก
เออนั่นละตอนน้ำมือ
อืม
ตัวนี้ก็แน่นี่ แต่ตัวนี้น้ำบานมันออกว่ามันดูดอกก่อนตอนปล่อยเคลียร์
หน่อย นิดหน่อย
โอ้ย
มันเจอกินเท่าไหร่แล้วเว้ย
พยานอย่าง
มันบ่จือบ่จีดอก
มันจะไปของมันเองมันครับ
อืม ก็ไปตามเรื่องตามภาษามัน
มาหอเฮือน ยังยานอยู่
อะไรกับอะไรต้องมาทามัน
อืม ว่ามันก็ไล่ตามภาษามัน
ไอ้ก็
คนดังไฟไว้ให้นะเว้นบ่น่ะผม อีหลี
ตารางบอกว่าเอาออกอย่าคุยแน่เอา
ไฟไฟกับพวกควันพอดีเว้ยอยู่
เอ้ยโอ้ย โอ้ยไปมาเลย
อยู่อยู่บ่ไฟหนีก่อน
โอ้ยคนอยากแลนลงมาเอาออกเองจะขึ้นไปใหม่เลย
เอ้ยต้มหมวกกันน็อกไปได้แล้วเว้ยใส่เอาไปใส่หรือเปล่าผมก็อยู่
ว้าย
พอแต่ไฟเบิดปุ๊บแม่ขึ้นไปเห็นว่าไฟถอยออกมาสิจุดไฟใหม่
เสียวเด้
จนไปที่ต้องเราปูนี่กูอ่ะ บอกเขามานั่งชม
ไม่โฟกัสอ่ะไม่โฟกัสอ่ะ
ห่วย
อืม
เอ้ออกเบิดแล้ว
เอาไปขยิงกล้อง
ไหว <laughs>
อืมเดี๋ยวล่ะเก็บออกเบิ่ง เก็บออกเบิ่งดังดีดังสวน